สวัสดีครับ ผมพรเทพ ศรีนฤหล้า สถาบัน Paul Narula Academy นำเสนอรายการ Champreneur Raise Your Game ซีรีส์ใหม่วันนี้ครับ Product Platform หรือทั่วๆไปเราเรียกว่า Product Review แล้วผมไม่ใช่ใครจะมาหยอดเงินผมแล้วจะให้ผมมาเชียร์สินค้าใดๆ ผมไม่รับนะครับ จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์เป็นธุรกิจที่ตรงกับค่านิยมผมไม่ขัดกับค่านิยมผม แล้วผมต้องชอบผมต้องใช้มาแล้ว ผมไม่ใช่จะมาเชียร์ผลิตภัณฑ์ใดๆ เพื่อ รับเงินอย่างเดียว วันนี้นำเสนอยาสีฟัน D Branner ผมพักใช้มาพักใหญ่ๆแล้วครับ แต่ก็น่าเสียดายที่ ผมน่าจะรู้จัก ยาสีฟันนี้มาก่อนหน้านี้นาน ฟันผมคงจะสวยกว่านี้ <laughs> ก็มารู้จักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็อาจจะสายไปนิดนึงแต่ก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้สายจนเกินไป อย่างนี้ครับ ยาสีฟันทั่วไปนะฮะไม่ใช่วีแกนครับ เราอาจจะไม่ทราบครับยาสีฟันทั่วไปทำจากกระดูกสัตว์ครับ แล้วก็จะมียาสีฟันส่วนหนึ่งที่เป็นวีแกนอาจจะทำจากสมุนไพรแต่ก็สมุนไพรต่างๆกันไป สมุนไพรส่วนใหญ่ก็อาจจะมียาเคมีมีสารเคมีผสมมากมาย วันนี้ผมแนะนำผมเชียร์ยาสีฟัน D.Branner ยาสีฟันของประเทศไทยเราครับ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย เป็นยาสีฟันแท้ 100% นะฮะ ซึ่งผมใช้มาพักใหญ่ๆแล้ว ครอบครัวผมใช้กันทั้งครอบครัว จุดเด่นคืออะไรครับ ไม่มีสารเคมีใดๆ เป็นสมุนไพรแท้ 100% ฆ่าแบคทีเรียครับที่ไม่ดีแบคทีเรียที่เป็นผู้ร้ายในปากเราจะมีแบคทีเรียเป็นล้านๆล้านๆนะฮะ ในร่างกายเราเนี่ยเป็นแบคทีเรียทั้งตัวครับในกระเพาะเรามีมากที่สุด ถ้าเอาแบคทีเรียออกมาจากกระเพาะเรามาชั่งนะฮะจะชั่งได้ประมาณ1กิโลครับ แล้วก็บนผิวหนังเรามีแบคทีเรียทั้งหมดครับในปากเรามีแบคทีเรีย ระบบการย่อยอาหารเราเริ่มในปากครับ โดยแบคทีเรียเนี่ยช่วยเราย่อยอาหาร ถ้าในกระเพาะเราไม่มีแบคทีเรียเลยนะเราย่อยอาหารไม่ได้นะครับ แต่แบคทีเรียมีตัวร้ายครับ มีพระเอกมีผู้ร้ายไวรัสมีพระเอกมีผู้ร้าย ตราบใดที่ พระเอก เป็นใหญ่อยู่ในร่างกายเรา ร่างกายเราก็จะปกติดี เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ร้ายขึ้นมาเป็นใหญ่เราก็จะป่วย หรืออาจจะเป็นโควิด หรือจะเป็นเชื้อไวรัสเป็น โรคต่างๆนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของยาสีฟันที่เป็นเคมีนะฮะ มันเป็นเคมีมันไม่มีชีวิตเนี่ยฮะ มันเป็นเคมีผลิตมาจากห้องแลบเพราะฉะนั้นมันจะฆ่าหมดครับ พอเราแปรงฟันเนี่ยมันจะฆ่าแบคทีเรียตัวดี จะฆ่าแบคทีเรียตัวร้าย แต่ถ้าเป็นยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรก็คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตมาจากพืชผักที่ธรรมชาติให้เรามาเป็นสมุนไพรเป็นยา มันมีความฉลาดครับสมุนไพรมันจะรู้ว่าแบคทีเรียตัวไหนตัวดีตัวร้ายมันจะฆ่าตัวร้ายทั้งหมดครับในปากเราจะมีแต่แบคทีเรียตัวดีนี่แหละครับเราถึงได้กล้าที่จะขึ้นบนกล่องว่า anti bacteria นะสูตรยับยั้งแบคทีเรีย ให้ความสดชื่น แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อแปรงด้วย D Branner แล้วไม่อยากจะไปแปรงด้วย ยาสีฟันอื่นอีกเลยแล้วใช้หยดเล็กนิดเดียวครับ นะฮะราคาย่อมเยาครับเพราะว่าเราใช้นิดเดียว เอาละครับวันนี้ เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณรมชิตเป็นเพื่อนกับผมมาหลายปีนะฮะ ขอบคุณที่มีโอกาสให้ผมได้รู้จักยาสีฟัน D Branner ได้มีโอกาสใช้มา หลายปีแล้วก็ในครอบครัวผมใช้ D Branner ทั้งหมด คุณรมชิตอยากจะมีอะไรที่จะเสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความเป็นมาอย่างไงที่มาทำตัวนี้ครับ
ด้วยกาลเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสมัยก่อนนี้คนเราจะไม่ค่อยได้ใช้ ยาสีฟันนะฮะ จะใช้พวกสมุนไพรจากธรรมชาติแปรงฟัน
ถูกต้องครับ
อย่างประเทศไทยเราเนี่ยสมัยก่อน ตามวัฒนธรรมแล้วเนี่ยคนไทยเราจะใช้ข่อย
ใช้ข่อยโอเคถูกต้องถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
มาโดยดั้งเดิมเลยนะใช่ครับไปเอาข่อยมาก้านข่อยมาแล้วมาทุบ
ถูกต้อง
เป็นแปรงแล้วมาใช้
ถูกต้อง
แล้วก็คุณพ่อผมเนี่ยตอนผมเด็กๆคุณพ่อผมก็เลยส่งผมไปเรียนที่อินเดีย
โอเค
ที่อินเดียเนี่ยก็ไม่ใช้ข่อยก็ใช้สะเดาแทน
อ๋อสะเดาโอเค
ครับก็ทุกเช้าผมก็จะไปเด็ดก้านสะเดามาเคี้ยวไปแปรงแล้วมาแปรงฟัน
ครับ
ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยคือไม่มีใครมีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันกันเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ผมก็เลยได้ไอเดียว่าทำไมเราไม่เอา วัตถุดิบของทั้งสองประเทศนี้ผสมผสานแล้วสร้างเป็น
โอ้สุดยอดเลยเอา
ทำยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรด้วยใช่
สมุนไพรสุดยอดของไทยสมุนไพรยอดสุดยอดของอินเดียมาผสมกันมาเป็น D Branner โอ้
ใช่ครับนั่นคือเป็นที่ไปที่เป็นที่มาของ
อืม
ยาสีฟันสมุนไพรดีแบนเนอร์ครับ
ครับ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 
แต่ทุกคนที่ใช้แล้วนี่ก็ส่วนมากคือพอใจกับทุกคนเลยฮะใช้แล้วก็ติดหมดทุกคนเลย
ครับ ครับ
ครับ
สุดยอดครับพวกเราวันนี้ที่มาร่วมรายการมีอะไรอยากจะเสนอ มีข้อคิดเห็นหรือมีอะไรอยากจะถามไหมครับ
คุณบรอมชิดนะสมมติว่ามีคนสนใจใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยอยากจะไปหาซื้อเนี่ย มีขายที่ไหนบ้างครับ
ปัจจุบันก็จะหาสั่งซื้อจากโดย ที่บริษัทได้โดยตรงเลยนะฮะ
ครับ
ในเมนก็ซื้อผ่านออนไลน์ของเซเว่นได้ครับคือ shop at 24ของ.com ของเซเว่นนะฮะสั่งจากที่นู่นก็ได้ครับโดยตรงได้โดยตรงใช่
ครับผม
ครับแล้วก็มีช่องทางการติดต่ออยู่บนโปสเตอร์ตามนี้นะฮะหมายเลขโทรศัพท์อีเมลครับคุณยิ้มมีอะไรอยากเสริมไหมครับ
ตรงนี้นะคะช่องทางการซื้อยาสีฟัน D Branner นี่ก็ที่ Veganerie
Veganerie โอที่
คอนเซ็ปต์นะคะ
อ๋อ
Veganerie ครับก็สะดวก
ร้านสวนเป็นยาสี
แวะไปทานอาหารวีแกนแล้วก็ซื้อยาสีฟันกลับบ้านด้วย
ค่ะมีเยอะค่ะ ใช่ค่ะเขามีแชมพูอีกด้วยนะคะ
โอ้เยี่ยมสุดยอดครับสุดยอดครับ
ค่ะ ค่ะแล้วนี่อยากจะถามว่าตรงนี้นะคะ D Branner นี่เราช่วยเรื่อง พลักในฟันบ้างไหมคะ
โอ้แน่นอนเลยครับถ้าเรามีคุณสมบัติจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายประการเลยนะฮะ
หินปูน อืม
ถ้าเรามีหินปูนใช้ประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์หมดแน่นอน
โอ้
ก่อนจะใช้เนี่ยเราไปให้คุณหมอตรวจเช็คดูก่อนก็ได้แล้วยังไม่ต้องไปให้คุณ
อืม
เอามาใช้แปรงสีฟันสัก ยาสีฟันนี้สัก2 อาทิตย์หายแน่นอนนะครับถ้ามีอาการเสียวฟันกลิ่นปาก หรือเหงือกที่อ่อนแอช่วยได้เยอะมากช่วยบรรเทาได้ดีมากๆเลย เพราะผลิตมาจากสมุนไพรแท้ๆเลยครับไม่ใช่สารสกัด
อ่าฮะแล้วเหงือกด้วยใช่ไหมคะเพราะเดี๋ยวนี้คนเป็น
ใช่ครับ
โรคเหงือกอืม
โรคเหงือกเยอะมากค่ะเหงือกโรค
ครับตัวนี้จะทำให้เหงือกแข็งแรงมากเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่จะไม่แนะนำให้เด็กที่มีฟันน้ำนมใช้เพราะว่า
โอ้
เหงือกจะแข็งแรงมากฟันน้ำนมนี่จะหลุดได้ยาก
โอ้
แล้วฟันชุดใหม่ที่จะขึ้นมาเนี่ยมันจะแทรกกันขึ้น
อืม โอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเด็กที่ไม่มีฟันน้ำนมเนี่ย
้ อย่าเพิ่งใช้
ยังไม่ต้องใช้ครับ
โอ้
อาจจะฟันน้ำนมหมดไปแล้วเริ่มใช้แล้วฟันจะแข็งแรงตลอดเลย
โอ้
โอ้สุดยอดนี่ความรู้ใหม่เอาละครับคุณนันมีอะไรอยากจะ
ครับ
ถามไหมครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงฟลูออคาริลในยาสีฟันในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยมีส่วนผสมที่มีตัวฟลูออคาริลป้องกันฟันผุอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆนี้เราไม่ได้ใส่โฟลูคารินเลยนะครับเพราะว่า คุณสมบัติสมุนไพรที่เราใส่เข้าไปนี้ก็ทำให้ฟันเราสะอาดฟันเราแข็งแรงมากอยู่แล้วนะ
ค่ะ
กับโฟลูคารินจริงๆแล้วมัน
คือเคมี
จะ ดีต่อ
ใช่ไหมไม่ใช่
พวกเด็กๆ
อืม
ที่ฟันอยู่ในขั้นการเจริญเติบโตนะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่จำเป็นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับเอาละครับนี่แหละครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของเรา Product Platform วันนี้เป็นซีรีส์ Number One ของ Product Platform นำเสนอยาสีฟันโปรดของผม D Branner แล้วคุ้มยังไงครับ หลอดละ180 บาทครับมองผิวเผินอาจจะบอกว่าแพงนะฮะแต่จริงๆเราหยดนิดเดียวครับหยดนิดเดียวลงไปบนยาสีฟันนะฮะแล้วก็แปรงได้ทั่วถึง หลอดนึงนี่ใช้หลายเดือนครับเพราะฉะนั้น คุ้มครับเป็น value for money หลอดละ180 บาท แล้วก็นอกจากจำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็เห็นว่ามีออเดอร์มีการจำหน่ายไปต่างประเทศหลายประเทศมีออเดอร์มาตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
เป็นแบรนด์ที่เราผลิตออกมาได้ประมาณสัก8 ปีแล้วนะก็ส่วนใหญ่จะส่งต่างประเทศมาโดยตลอด เพิ่งจะมาเปิดตลาดภายในประเทศได้ระยะสั้นๆนี้สักประมาณ2 ปี2 ปีกว่าๆใช่ครับ ก่อนนั้นก็จะส่งต่างประเทศมาโดยตลอด มีส่งจากเยอรมันอเมริกาอังกฤษ
อืม
ต่างประเทศมีสั่งผลิตในแบรนด์ของเขาเองก็ยังมีครับ
อืม
เอาละครับวันนี้ก็เป็น Product Platform ครั้งที่ 1 นะฮะ ขอลาไปเพียงเท่านี้จนกว่าเราจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ